ครับ ครั้งนี้ เป็นการเผาครั้งที่สาม ไม้เดิมนะครับ ครั้งแรกเผาไปสามชั่วโมง ก็คายแก๊สหน่อยๆ ก็เลย ผมรื้อเราให้เราให้ ให้เตาเย็นแล้วผมรื้อ ฟืนแล้วก็เรียงฟืนใหม่อยากจะรู้ว่ามันมีข้อบกพร่องอะไรหรือเปล่าถึง เผา ยากแล้วไม้คายแก๊สช้า หลังจากรื้อดูแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นเป็นเป็น ถ่านนิดหน่อยส่วนใหญ่จะเป็นไม้ ครั้งที่สองผมก็เผาอีก ใช้เวลาร่วมสามชั่วโมงอีก ไม้ก็ไม่คายแก๊สนะคายนิดหน่อย ซึ่งว่าดูแล้ว ผมก็โหมไฟเต็มที่ ก็ไม่ได้ผลนะครับ สามชั่วโมงผ่านไปผมก็เลยหยุด รอให้เตาเย็น แล้วก็รื้อ ฟืนมาเรียงดู เรียงดูใหม่นะครับว่ามันเป็นเพราะอะไร เรียงใหม่คราวนี้เผาเป็นครั้งที่สามฟืนเดิมนะครับฟืนเดิมซึ่งเผาไปผ่านเผาผ่านการเผาไปแล้วสองครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม ผ่านมาสองชั่วโมงนะครับสองชั่วโมงกว่า แก๊สเริ่มออกแล้วครับเนี่ย ดูที่ ก้นถังนะครับ แก๊สเริ่มคายแล้ว แล้วข้างบนก็เห็นเป็น เปลวไฟพุ่งอยู่ครับ เริ่มพุ่งแล้ว มองไม่ค่อยชัดหรอกครับเพราะว่ามันแดดจัดแดดเปรี้ยงเลยครับอันนี้ เวลาประมาณสักเที่ยงกว่าๆนะครับ เดี๋ยวจะรอดูว่า มันจะเป็นถ่าน หรือว่าถ่านปนฟืนยังไงนะครับเดี๋ยวรอดูอีกนะครับ เนี่ยครับ ผมก็เลยว่างๆไม่รู้ทำอะไร ก็เลย เอาพวกมันเทศนะครับ มาอบมาเผานะครับ <laughs> ว่าเผื่อว่า ดีกว่าให้มันไหม้ให้มันร้อนเฉยๆไม่มีประโยชน์ ครั้งต่อไปคิดว่าอาจจะเอาไก่เอาอะไรมาย่างบนนี้นะครับ <laughs> นี่ครับเปลวไฟออกแล้ว ตอนนี้ฟืน ฟืนผมก็ ขยับออกแล้วนะครับพวกฟืน เอาฟืนออกให้หมด ที่ไหม้อยู่นั่นก็เป็นแก๊สล้วนๆนะครับ เป็นแก๊ส ที่คายออกจากไม้ล้วนๆนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่า หลังจากแก๊สหมดแล้ว ถ่านมันจะเป็นยังไงนะครับ เปิดเตาแล้วครับ รอบนี้ไม่มีเสียเลยถ่านสมบูรณ์แบบมาก เป็นถ่านพวกกิ่งต้นว่านะครับ ดูสิครับ มีน้ำหนักมากเลย ครับ อืม หนักมากหนักมาก โอเค ยุบไม่มากนะครับ ยุบไม่มาก ผมใส่ระดับนี้นะครับระดับระดับขอบระดับ เหล็กตัวนี้นะครับ ยุบประมาณสัก ประมาณสักหนึ่งคืบนะครับยุบประมาณสักหนึ่งคืบ โอเค รอบนี้ถ่านสมบูรณ์มาก ไม่จะเสียเวลาเผาไปตั้งสามครั้ง ดูสิครับ ถ่านร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีขี้เถ้าเลยนะครับ โอเคโอเค ครั้งต่อไปก็ เริ่มพัฒนาฝีมือขึ้นเริ่มได้ประสบการณ์มากขึ้นก็คงจะ เผาครั้งเดียวก็อาจจะติดเลยนะครับ ครับ กล่องนี้ เป็น เหล็กกล่องสี่นิ้วนะครับความหนาก็ประมาณสัก สองเซน อันนี้เป็นเหล็ก เป็นเป็นแป๊บกลมนะครับแป๊บประปาหนามากนะครับ แป๊บประปาเป็นแป๊บ ซึ่งว่าสนิมไม่ค่อยกินนะครับ โอเคโอเค ครั้งนี้ผมหัน ไอ้ตัวท่อแก๊สนี้ ไปทาง ไปทางหน้าเตานะครับ หน้าเตา หน้าเตากับหลังเตาก็ดูแล้วก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ แต่หน้าเตาเวลาแก๊ส เขาเผาไหม้แก๊สเขาปล่อย ไฟเขาจะออกข้างล่างออกไปข้างหน้าเตาเยอะนะครับ ต่อไปก็คิดว่า อาจจะกลับมาด้านหลังหรือไม่ก็เป็นด้านข้างๆคืนนะครับ น่าจะดีกว่านี้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ